Happy New Year อ่ะ เดี๋ยวเปิดมานี่เล่นแฝงเลย ได้เหรอน่ะ จะได้เป็นหมอผีนะตานี้เตรียมบัตรไว้แล้วสี่ใบนะ เดี๋ยวไม่ได้เล่นนานเลยหมอผี เพราะว่าตัวมันกา
เอาสีมาหน่อยแล้วกัน
เอาเฮ้ย ไม่ได้เป็นนะ ตัวอะไรดี มายา มายา
Wanna see a living person appear out of thin air?
ไวแจ็คเล่นไป ละ ไวแจ็คเล่นไปละ เดี๋ยวเล่นมายาบ้าง โอ้ ตอนแรกว่าจะเล่นหมอผีเล่นมายาซะงั้น โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็จะ ลาก่อนนะครับผม ผมไม่ได้รอดแล้วนะตาเดียดูจากฆาตกร เฮ้ย อะไรเดี๋ยวเฮ้ย
เอ้าไอ้ทองตายได้ไงอ่ะ
มิ้นดูแอดมินเหรอ มิ้นเป็นไรอะแฮกเกอร์ มันก็ไม่น่าใช่ มันยังไม่ทำ quest เลยนะ
ไอ้ทองตายได้ไงวะ เอ้าใครปาดไอ้ทอง ไอ้ทองตายเฉยเลยเอ้าทรยศไปแล้ว
ผมเดินเข้าไปรูดบัตรแต่รูดไม่ผ่าน ก็เลยพยายามจะแบบรูด แต่ว่า สีมิ้นเดินเข้าไปดูโต๊ะแอดมินอะเออ เมื่อกี้ไม่รู้มิ้นบทอะไรนะ แต่ไม่ต้องบอกหรอก มันมีเกย์แจ็ค มันมีเกย์แจ็ค โอเค เกรย์แจ็คนะครับผมไม่ใช่เกย์ จะไปรูดบัตรต่อ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่แล้วยังไม่รู้เทคนิครูดบัตรนะ ก็มาดูได้เทคนิครูดบัตรง่ายๆ เดินเข้ามารูดบัตร กดบัตร แล้วก็ นี่เห็นไหม สวยงามมาก เป็นเทคนิคที่ดีจริง คือผมจะยังไม่ ผมจะยังไม่ใช้ skill นะ เดี๋ยว เดี๋ยวตายนะ skill มันเสี่ยงตายนะ skill เนี่ย อ่ะ แล้วไม่รู้ด้วยว่าเกย์แจ็คหาย เกย์แจ็คยังอยู่ไหม ถ้าไปใช้ skill ต่อได้เกย์แจ็คคือแบบพลาดเลยนะ มีคนตาย ไม่ โอ้โห คนเหลือน้อยมากตอนนี้
อ่าสีน้ำตาลมันยิงผมแล้วตาย
น้ำตาลยิง
มันน่าจะเป็นนายอำเภออะ ใช่มันนายอำเภอเพื่อนผมเป็นแฮกเกอร์อะดูอันนี้อยู่มันมันมายิงผม
ตอนแรกอะน้ำ ตอนแรกสีฟ้ามิ้นไปดู ไปดูแอดมินอะตอนแรกที่ผมไปรูดบัตรแล้วรูดไม่ผ่านอะ ตอนนั้นสีฟ้ามิ้นทำ quest แล้วหรอ หรือว่าทำไปกินกระป๋องน้ำอะไรมาหรือเปล่า
ไม่มีข้อมูลอยู่ห้องไฟ ตายแล้ว
สีมิ้นมีป๋อง
กดสักคนหนึ่งออกอะอยากรู้ว่าใครใหญ่
นี่ นี่เป็นไง คนดีนะคนดีนะเห็นใช่ไหมสีเหลือง เหลืองมันจะฆ่าผมไหมนี่เฮ้ย
มีข้อมูล
มันบอกไม่มีข้อมูลเนี่ยมันมีพิรุธอ่ะ
กินข้าม
บู โดดไปเลย ผมว่ามิ้นท์มีสิทธิ์เป็นนะอ่าเรียบร้อยสีขาวตาย สีขาวเป็นฆาตกรเย้เดี๋ยวนะ ทรยศทรยศมันปาดฆาตกรให้เหรอ อ่าเรียบร้อยชนะ โอ้ยอะไรตัวปิด เมื่อกี้คือ เมมมันเต็มก็เลยไม่ได้อัดต่อ อ่ามาอัดต่อละ เมื่อกี้คือเอาบัตรเอาบัตรมายากลไปได้เป็นแบ็คแจ็คคืออะไรเอาบัตรบอพีไปได้เป็นมายา บัตรมีผลไหมเนี่ยให้เอาบัตรบอพีไปได้ อืมมาได้เป็นสักที
Wanna see a living person appear out of thin air?
เขียวเขียวไล่น้ำเงินชมพูไล่เขียวแดงไล่ชมพู ทุกคนบอกสี
มาเลยสอง quest ผมก็จะไปทำ quest ตรง
ไงมีแบ็คไงเลยไม่อยากบอกหมดอ่ะ
มันก็มีสาเหตุ
ข้ามไปก่อนไหม
ถ้าบอกไปเดี๋ยวมันจะเอา
ก่อนหน่อยนะ อันนี้ข้าม
ก่อนไหม
เป็นนักมายากล
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
ข้ามไปก่อนแต่ผมโหวตส้มไปแล้ว
ผม
ถอดจิตมา โอเค
skill ก่อนนะ ปล่อยแฝงมาเล่นสนุกแล้วขอรี skill ก่อน
ไม่แน่ใจมันตัวแฝงอะ แต่ที่แน่ๆ quest ผมเสร็จแล้วผมก็เต้น เอ เอฟ เค
โอ้ ที่ได้ยินเสียงคือสีขาวเต้นโอเค โรงอาหารทำไมผมไม่เห็นสีขาวอ่ะ
ชุบแค่เลย
เดี๋ยวไปก่อน ตอนแรกคิดว่านายอำเภอไม่ใช่แล้ว
เหลืองปาดเหรอเฮ้ยหมาเห่าทำไม ก็เหลืองไป เฮ้ หมาเห่าโอ้ my god น่ารำคาญ
ก่อนเอาเหลืองออกก่อนใช่ไหม
เอาถาม
แล้วต่อไปเอา
ถามนะครับทำไมสีน้ำเงินถึง ต้องสงสัยเราอย่างเลย
โหวตทั้งห้องอะ เหลืองตัวกลาง เหลืองเป็นสะกดจิตเด้อเหลืองรับใช้อะ เหลืองผู้รับใช้แน่เลย โอ้ my god ขอเหตุผลผมรู้บทน้ำเงินด้วย
ไม่อะไรอ่ะ ไม่ใช่กูตาย ไม่ใช่มึงจริงครับ อ่าทำนายอ่ะทำนายอุ้มทำนายกูยัง
นั่นไง
เออมึงทำนายกูยัง
ทำนายแล้วน้ำเงินมันเดินตามส้มมาเลยน้ำเงินเดินตามส้มเมื่อกี้อ่ะ
กูผิดอะไรกูนั่งอยู่เฉยๆกูก็ตาย เดินเดินไป ว่าจะไปทางไหนเออช่างมัน
ก็ขึ้นไป
เออส้มไป ตอนแรกยังเห็นน้ำเงินตามส้มอยู่เลยถ้าน้ำเงินยังไม่ทำนายส้มก็ไม่รู้จะว่าไงละ ทำไมชมพูทำไมชมพูชื่อชาเขียวมันเป็นสีชมพู ถ้าชื่อนมเย็นจะไม่ว่าอะไรเลย แสดงว่าสีชมพูไม่ใช่แบ็คดิชมชมพูเป็นตัวอะไรเนาะชมพูเป็นเกย์เอ้ยไม่ใช่ อ่าแล้วสีขาวตายได้ยังไง ม่วงกลาง คือ คือเมื่อกี้ แดงรู้บทผมแล้วใช่ไหม แดงรู้บทผมแล้วเนาะ สีน้ำตาลเป็นนักรบนะ นักรบแห่งแสงเนี่ย
ใช่ใช่รู้บทรู้บทแล้ว รู้บทแล้ว แล้วก็แล้ว แต่ก็ยังไม่อยากพูดกลัวกลัวเป็นไอ้นี่ กลัวแบ็คมันยังอยู่ไง ก็คือสามคนอ่ะ มีแดงน้ำเงินเขียวเนี่ยเป็นคนดีแล้วเหลือสามคนอ่ะ ผมยังไม่รู้บท
แล้วสีม่วงมันโหวตตัวเองด้วย ม่วงหมดอะไรอ่ะ มันตัวกลาง แดงเหมือนไปดูเฉยๆว่าใครดูกล้อง ฮะน้ำเงินตายได้ไง เกิดอะไร โอเคก็โหวตมิ้นไปเลยน้ำตาลมันน้ำตาลมันอยู่ มันน้ำตาลมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยมันไม่ได้อยู่มันไม่ได้อยู่กับเราอะน้ำเงินน้ำตาลเรียบร้อย easy
ถามจริง